ให้เพิ่น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนั่นแหละบ่ได้ว่าหยัง เอาให้เพิ่นผุนทั้ง
ไปด้วยกันดิ
ครับ เล็กๆน้อยๆครับ
ขอบใจ ให้ร่ำให้รวย
ก็อยากมาเที่ยวมาเล่นแหละโดนๆเลยมาเทื่อนึงกางเกงไอ้พอแล้วไปสองตัวขาสั้นตัวนึงยาวตัวนึง มันนั่นเรา
ถ่ายสิ
แต่เป็นเงินไทยเท่าใดผมก็บ่จักบาทนี่ครับ
5,000 กีบ
5 บาท
มันเป็นเงินเป็นเท่าใด
5 บาท
ห้วยขึ้นหน่อยนี่มันติดกระเป๋าอย่าว่าซั่นจังซี่เด้อเพราะว่า มันติดตัวเงินไทยมีเท่าใดก็
สบายดีสบายดี FC เบิดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยง สาวลาวเนาะมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้กะ พา อ้ายฮักจากฝั่งไทยเนาะหรือว่า FC ฝั่งไทยเนาะเพิ่นมาเล่น เฮือนของสาวเคสเนาะทุกคนโดย ตอนนี้ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาถึงแล้ว
เตียงเตียงที่เตียงเด็กนอน เตียง
โอ้นี่เถียงนา
นาเรายาวลง
บ่
สุดปาก
เย็นมากเลย
เราใส่
แม่สาวเคสตำข้าว
เราลองมึงเนาะ
ลงบ่ติ
เพิ่นล้างหัวแล้วหรอบ่
คุณพ่อติ
ใส่ดมบ่ครับ
อะไรก็
ซื้อส่งมาฝาก
ยาวขาสั้นตัวนึง
เจ้าว่าเพิ่นอยากหูนักบ่
ครับ
เออ
ฮะ
บอกเพิ่น
ค่อยตัดออกเอา
อันนี้ก่อน นี่ใช่ไหมเพิ่นของแม่
คอยชัดอยู่
ครับ
เพิ่นว่าเว้าดังๆเพิ่นว่า
ขอบใจ
ค่อยตัดออก
ให้อ้ายเว้าดังๆพูดดัง
มาให้ตรงนี้ มาให้ตรงนี้
บ่
ๆฮะ
คุณแม่ก็มานี่หน่อยเพิ่น
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนั่นแหละบ่ได้ว่าหยัง เอาให้เพิ่นผุนทั้ง
ให้แม่เพิ่นก็ได้มันก็แล้ว
ให้เพิ่น
เพิ่นก็ใช้ด้วยกัน
ไปด้วยกันดิ
ครับ เล็กๆน้อยๆครับ
ขอบใจ ให้ร่ำให้รวย
ให้ไป ว่าหลายก็ ไปหลายมองมองละนิดละน้อยไปเป็นน้ำใจไป
แม่
ครับ
คนใจกว้างวะ
โอ้ยก็อยากมาเที่ยวมาเล่นแหละโดนๆเลยมาเทื่อนึงกางเกงไอ้พอแล้วไปสองตัวขาสั้นตัวนึงยาวตัวนึง มันนั่นเรา
ถ่ายสิ
แต่เป็นเงินไทยเท่าใดผมก็บ่ฮู้เด้นะ
ຫື
ตำเขากำ
ອັນນີ້
ครับ
100,000
100,000บ่
ຂອບໃຈ ແລ້ວໄປໂມ ລົງບຸນນີ້ເດີ
ครับ
ຂວບມາມື້ນີ້ບໍ່
มาแต่ว่านครับสิกลับบ้านมื้ออื่นครับ
ເດ້
กลับบ้านมื้ออื่นแต่เช้า ก็กลับบ้านก็บ่ได้กลับเลยดอก ไปอุบลไป
ແມ່ນ
รับลูกค้า
ແມ່ນ
นี่ลูกค้าแล้วก็ค่อยลงภูเก็ต
ໂອ້
ครับ
ຢູ່ພູເກັດພຸ້ນ
ก็อยู่สุรินทร์นี่แหละ แต่ว่า ผม
เฮ็ดเวียก
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่จังซี่นะครับ เดือนละ4-5เที่ยว ขายของแหน่ส่งผู้โดยสารแหน่เขาเหมาก็ไป เขาบ่เหมาก็ขับรถกระบะไป
1,000นี่ได้ 600,000
อ๋อ
ລາງເທື່ອເຂົາກໍໃຫ້ 30 ປາຍມັນ ລາງເທື່ອກໍໃຫ້ 35
ครับ
ປາຍພັນບາດນັ້ນ
ครับ
ອັນນີ້ໄດ້ 100,000
100,000เป็นเงินไทยก็ประมาณ
100 กว่าบาท
100กว่าบาท
<laughs> ຂອບໃຈ
ครับ เทื่อเนี่ยมากกับเดี๋ยว สาวบุญเตียงเนี่ยแม่สว่างแดแล้วสวดไปเล่นเฮือนผู้ใดผู้นี้ก็ไปว่าเฮาก็บ่ได้ไปอิหยังเขาเนาะเฮาบ่ได้ไปเฮาไปของไปแจกเพิ่นแหน่ไปเยี่ยมยามทางข่าวเพิ่นเนาะว่าเป็นจังใดจังใดอยากมาเห็น
ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ເພິ່ນ ຊື່ຕິ
ครับบ่อยู่บ่อนเซาเพราะว่าบ่เคยได้มาดนหรอกบ่เคยได้มาดนดอกบ่เคยได้มาเลยนั่นแหละเว้าผิดไป
ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ
ครับ
ຄວາມລາວຂອງເຮົາວ່າບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ
แม่นไปมาไปก็ลุยให้ไปทุกบ่องเลยไปเพื่อนได้มาครับจักหน่อยก็ได้เห็นหน้าแล้วเนาะฝนตก
ແມ່ນ
ครับง้อแม่เบิดบ่นะครับ
ງົວລູກສາວ
อ๋อ
ງົວແມ່ຂາຍໃສ່ໄຟຟ້າໝົດແລ້ວ
งัวดารี่บ่ มีบ่งัวดารี่นะ
ມີຢູ່ ດ້າມໂຕດ້າມໃດນີ້ແຫຼະ ເຫັນເພິ່ນຢູ່ບໍ່ແຫຼະ ດາລີນະເຫັນຢູ່
ก็เห็นแต่เพิ่นลงกับหมู่แม่สว่างกานี่แหละแล้วผมก็เลยผมเข้าไปเบิ่งช่องผมก็เลยเห็นก็เลย ผมเข้ามาเล่นก็เลย เข้ามาหาเล่นนำแม่สมหวังแหน่ว่าเฮือนผู้นั้นผู้นี้ผู้ไสเข้าไปเล่นไปก็เลยเข้าไปหาว่าบ้านเมืองเขาก็คือทางเฮาแหละเป็นตาอยู่คือกันนั่นแหละ
<laughs>
คือมาเฮามาเปลี่ยนบรรยากาศ
ບ້ານໃຜບ້ານມັນເນາະ
ครับ ความสุขแต่ละอย่างแต่ละคนบ่คือกัน
ແມ່ນແຫຼະ
ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງມາ
ถามไปล่ะ
เจ้าแท้
มื้อนี้
ต้มไก่
อัน ขั่วเนื้อดิ พอตู้ไปตลาดมื้อชื่อนั้นซื้อเนื้อมาเมี่ยนตู้เย็น แต่เก่านี่กินแกง เป็นเพิ่นไปตึกปลาโนงนี่นะแกงปลาใช้ผักหวาน
โอ้
นองอยู่น้ำมันเด้
อืมอืมอืม
คุณพ่อเอาน้ำมาให้กิน
นะคุณพ่อเพิ่นเอาน้ำมาให้กิน
น้ำ
เย็น
ครับ
น้ำก็ซื้อเอาพุ่นแหละ
น้ำเย็นกิน
ซื้อเอานี่แหละตึกตาลานี่แหละ
ซื้อเอา
บ่แม่นกินน้ำสางโลเลนะเนาะ
บ่
กินน้ำอนามัย
มันเคยซื้อเลยเลย
โอ้ซ้ำซุมื้อนี่บ่กินน้ำสางคือเก่าแล้ว
มันบ่มีผู้ไปตักให้กินดอกคำบ่ซื้อกิน
ซื้อเอา ซื้อกิน
แถวบ้านก็ น้ำขวดใหญ่บ่กินได้กินน้ำคนละลิตรโอ้ยน้ำไอ้ขวดน้อยนะกว่า
แม่น ขวดน้อยมันจังคักเนาะ
ขวดใหญ่ที่ใส่กระติกมันบ่มีใครกินเด้อ <laughs> อยู่บ้านเอาขวดน้อย
ขวดน้อยๆพอดีเนาะ
เป็นแพ็คมากินเลยเด้อซุมื้อ
แม่น
น้ำธรรมดาก็บ่กินพากันกินน้ำเย็นกัดจะไว้ เวลาจะไว้ดอกมันขี้คร้านคนเฮามันมักง่าย
ซื้อกินน่ะได้ได้จ้ะ บ่มีน้ำสาง
ครับ
<laughs>
น้ำช่างกับน้ำช่างใหญ่อยู่พูน บ่ฮู้ความสิไปตักแล้วเฒ่าเลยจะหน่อยหัวกระชักลงหันได้วะ
ครับ
อยู่บ้านเพิ่น
โอ้ซื้อกินก็บ่เบิดหลายดอกครับ มันบ่แม่นน้ำอาบ
มันหลาย อย่างไงอะ
แต่มันก็เป็นป่าไปจังซี่เนาะแต่ว่าเขาปลูกป่า
ป้าผู้เขาท่านบุ
หน้านั้นเฮ็ดออกหลายบ่ครับ
พอได้กินอยู่
บ่เฮ็ดเพาะเฮ็ดหยังแหม
แม่น
ออกอยู่
เฮ็ดเพาะก็พอได้กินอยู่
ครับ
เฮ็ดนั่น
ยามนั้นก็เฮ็ดปวก
เฮ็ดปวก เฮ็ดปวกออกคือกัน
ช่วงออกหลายๆแล้ว ผมอยากได้เห็ดเพาะเห็ดเพาะนี่เอาไปขายเห็ดเพาะหนัง เห็ดเพาะหนัง
เออ
ครับ
อยู่ฝั่งไทยมีบ่เขาแบบนี้
มีเนาะ
นี่คือกัน เขาเอิ้นว่าเขากำบ่
แม่น
กำ
ข้าวกำ
เออครับ
สิห่อข้าวต้มนี่
อืม
บ่ยังห่อข้าวขาวมีอยู่ข้าวขาวยังห่อข้าวดำ
งานบ่หรือดอหรือกลางเขากำจ้ะ
ข้าวงั้น
ของงั้นน่ะเขา
หมูเกี่ยวเบิดเลยเพิ่นยังบ่ได้เกี่ยว
อืม
หมูเกี่ยวจนเบิดเกี่ยวหลัง
เขาโดแม่ผ้าใส่มันขายเบิดแล้วบ่ เขาโดก็มีคือกันได้ แม่ผ้าใส่ขายดีคือหยัง
อืม
ดาว
กินน้ำมาก่อนโอ้คือสิเย็นดี
เย็นแน่ใช้ตู้เย็นวะ <laughs> ใช้ตู้เย็นก็เย็นเลยเนาะ
ครับ
อยู่ บันไดแล้ว
กินน้ำเย็นหลายเพิ่นบ่ได้แม่ปอดขึ้นกลางคืนมาไออยากไอ หมู่เป็นหวัดเชวาง 3-4 มื้อนี่ เป็นไข้โอ้ย ซื้อยาน้ำเลียดเบิด3 ล้าน 3 ล้านกีบ
อืม จังไค
บักติ่งเอ็นมาบ้านเฮาตะกี้อันนี้
บ้านเฮามีแต่ลาวนะ
บ้านเฮามันบ่ดีบ้านเฮา ไปกินกันยังไข้
ในน้ำทางนี้บ่มีเนาะพ่อใหญ่เนาะสระน้ำอิหยัง
ใช่
ใกล้ๆแถวนี้แหม
น้องชะมีบ่เรา
น้องชะ
สระ
น้องชะอันนี้แหละน้องนี่แหละน่ะน้องใหญ่กับน้อง
หนองธรรมชาติ
จกเอาเนี่ยจกหาแล้ว
นี่แหละนี่ น้องใหญ่กับมันมีนี่น่ะ
ครับ
จกอยู่
มีอยู่เลี้ยงปลาอยู่ได้
จกอยู่เขาบอกบ่เลิกอะไรบ่ยางวาง3 เมตรปลาย
แบบ สระธรรมชาติไหมครับแบบว่าเขา
ป่าธรรมชาตินะแม่นอยู่
แม่น ปลาดุกปลาคอธรรมชาตินั่นแหละ
อุปกรณ์ธรรมชาตินะ
อืม
มีอยู่ เลี้ยงไปเนี่ยป่าพอได้กินเองหน่อย
ครับ
เอา
แล้วล่ะบ่ แล้วล่ะบ่นี่แม่
แล้วก็มาตามอีกมื้ออื่น
จะสิเฮ็ดอะไรกินนั่น
เฮาก็มาเนาะมื้ออื่นเฮาก็ห่อ มันตีกลองมื้ออื่นลงใส่บาตรไป
ห่อไว้ลงใส่บาตร
ใกล้ฮอดสินดับแล้วบ่
เอากระดับมื้ออื่นนี่กระดับน้อย ห่อมื้ออื่นนี่แล้ว
มาแต่ว่า
มื้อเนาะใส่บาตรบ่
เมื่อวันเสาร์เนี่ยใส่บาตร
ลูกสาวใหญ่
บ่ลูกสาว
มาแต่พอด
เอาไปป้อนอยู่วัดเขาเฮียนป้อน
เพิ่นบอกให้ไปพอดอยู่น้ำบัด
อ๋อ
เฮียนพอดอยู่น้ำบัดพุ่น
เฮียนป้อนอยู่วัด
พอดทั้งลูกทั้งแม่วะน่ะ
ไปเลย ตัวนั้นบ่ได้อยู่ลูกเขา
ครับ
ฟ้าใสบ่ มาแล้วแต่หาเงิน
มาแล้วหาเงินบ่เป็นยังน้อยอยู่เพิ่นว่าให้กลับบ้าน เฮียเพิ่นให้กลับบ้าน
ไปใช้
มาแม่ลิน สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี พี่ดารี่เขา
เอ้ยชาดารี่เพิ่น
มาเว
พาเพิ่นมาเลย
ตามเขากำ จะเชียนเนี่ย
หน้าตา
ต้องขายบ่ซั่น
ข้าวต้ม
บ่
หน้าตาคือกัน
เออ
บ่ได้นึ่งข้าว
บ่ได้
แม่นลงแล้วเช็ดเที่ยวใช่เนาะ
บ่ได้อันว่า บ่แม่นว่าบ่ตามบ่ได้ซื้อเขาซื้อได้ เขาซื้อขาย
ข้าวโดมันเบิดเลย มันตำเบิดเลย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า มาเที่ยวประเทศลาว
แม่นคือว่าอยากมาแล้วบ่ได้
เป็นจังได
ม่วน
เป็นที่ไดประเทศลาว
ม่วนจนนอนบ่หลับอยาก
กันดารก็คักเนาะ
แต่ดน
นอนอยู่ในโรงแรมเมื่อคืนนี่นอนจนบ่หลับอยากออกมาอยากออกมาเที่ยว
เดี๋ยวมาเที่ยว
คนสิไปหาว่า4 โมงเกือบ5 โมงจักไปหุ่นเด้อบัดนี้
จ้า
โอ้เขาหนีจากเฮาแล้วบ่วะ
อันนี้จากเฮาเด้อดิ
นี่แหละมนุษย์มนาเป็นจังซี่แหละบ้านนอกเฮาก็ได้
ครับ
มันนอกวันนี้ได้อยู่ไปที่
ก็อยากคนที่มาก็อยากมาเที่ยวธรรมชาตินั่นแหล้วเพราะว่าเมืองไทยมันก็บ่แม่นธรรมชาติแล้ววะ
ธรรมชาติเลยอันนี้
วัตถุเขามันเจริญหลาย
ก็แซ่บไปซั่นแหละ
ธรรมชาติแหละ
ครับมาเมืองนี่มันธรรมชาติมันหลายครับ
ธรรมชาติ
ก็เขามาเล่น
เห็นบ่
ธรรมชาติ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เป็นหยังคือตาแดงๆยังไห้บ่
ไปไสมา
มาแต่ถวายน้ำอยู่วัด
บริจาคเท่าใด
เงิน100 บาท
นี่มันเงินจักบาทนี่ครับ
5,000 กีบ
5 บาท
มันเป็นเงินเป็นเท่าใด
5 บาท
ห้วยขึ้นหน่อย นี่มันติดกระเป๋าอย่าว่าซั่นจังซี่เด้อเพราะว่า มันติดตัวเงินไทยมีเท่าใดก็จกใส่เบิดนี่ บ่แม่นคือให้น้อยแท้ที่ว่า ก็คือ
ขนมอยู่5,000เลย
5,000 กีบ
5,000 กีบ
5,000 กีบคือ5 บาท
อ๋อคือน้อยจังว่า บ่
น้อย
น้อยแฮงเนาะ
หน่อยก็อย่ามันเป็นเงินอยู่โอ้ย
บ่มันก็อยากอายคนให้ก็อยากอายแหล้วมันสิน้อยแต่ก็สิจกออกให้เบิดนั่นแหละเงินที่อยู่นี่ก็มันมีไง
หน่อยก็อย่ามันเป็นเงินอยู่บ่ได้ว่าหยัง
บ่ได้ว่าหยังดอกเป็นเงินอยู่แล้ว
บ่ อ๋อเดี๋ยวเอาไม่เอาเงินไทยไปก็ได้
น้ำจักแพ็ค
เงินไทยไปก็ได้
3 แพ็ค เอาเงินไทยว่ะ
มื้ออื่นก็ได้หั่นนะ
ขอบคุณ
เฮ็ดจังได๋เอา
คุณ
แต่นี่ฮู้อยู่
ใส่เด้อไม่ออก
50 บาทนี่ฮู้จัก5 บาทมันก็กระเทือนให้ซ้ำนี่ก็จักสิให้หยังมันน้อยโพดนี่ก็เฮาก็ผมก็บ่ฮู้ราคาไม่กินข้าววังเช้ายังให้เพิ่น เบิ่งเอาอีก
อันนี้10ปลายพัน 13,000 โดย
บ่ฮู้ฮู้แต่เพราะว่าเขามาใหม่
หากะขวบมาเมื่อวานนี่แหละ
ครับค่ำๆซ้ำมาฮอดก็เกือบทุ่มนึงแล้วมั้ง
ค่ำคือ
มืดอะที่จริงมาฮอดไวกว่านี้อยู่
เจ้า
ไอ้
จำบัตรขาวมาบ่
บ่บัตรอันนี้
บัตรพาสปอร์ตเลย
ครับ
อ๋อ
บัตรไอ้พาสปอร์ตรถยนต์ก็เฮ็ดให้นี่ก็แต่รถยนต์น่ะเฮ็ดพาสปอร์ตเอาเข้าบ่ได้ลืมเอาอันนี้มา
โอ้ โดย
ลืมอีหยังก็ไอ้สำเนามาเฮ็ดแล้วก็ว่า
ไปรับลูกสาวมาเมื่อวาน
อืม
ไปบ่ได้เฮ็ดงานงามๆเป็นบ่
ขอบใจเพิ่นดูลูก
ขอบใจเด้อว่าสิเด้อ
บ่หยังดอกเด็กน้อยบ่ฮู้
ขอบใจเพิ่นดูลูกเพิ่นเอาเงินให้นะไว้
เว้าเป็นคือจังนี่ว่ามันอยากเว้ามันบ่
บ่มันหน้าใหม่อายนี่ก็อาย
อายเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อว่าสิ
ครับ
เพิ่นนี่เนาะเอ้ย
ເຂົາຮ້ອງຂະເໝນນີ້ມັນຂີ້ຮ້າຍ.
หน้าใหม่แปลกหน้าก็อาย
ຊິກັບເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າຖ້າຫຼິ້ນບຸນກ່ອນ?
ผมนะ
ໂດຍ.
กลับเลยแหละมื้ออื่น เพราะว่าผมสิล่วงไปอุบล ไปຮັບไอ้
นึกว่า
ลูกค้าอยู่อุบล
มาพักທ່ຽວຖ້າຫຼິ້ນບຸນ ໃຫຍ່
ครับ ถ้าอยู่มื้อสองมื้อก็เลย เอาเวลานั้นถ้าก็ข้ามมาฝั่งลาวมาเที่ยวเล่นนะครับ บ่เคยมาจักเทื่อ ครับ อยู่บ้านก็เฮ็ดงานคือกันแหละ ก็มีแต่พวกหาของมาเตรียมไว้ขาย พวกหอยแหน่ ไข่มดแดงแหน่ บักม่วงแหน่ แต่นี่ก็บ่ได้เตรียมนะ คือไปก็โทรให้เขาไว้ ได้ก็เอาไปขาย บ่ได้ก็ได้แต่คน
ເປັນລາຄາຢູ່ບໍ່ລະ?
แม่นหยังครับ
ໄຂ່ມົດແດງເຈົ້ານັ້ນລະ.
ราคาแพงมื้อปีนี้
โอ้
โล 500 บ่
เนาะ
บ่ถึงดอก เอาไปก็ประมาณ
ราคาขึ้นเนาะ
400
โอ้ โล 400
400
แต่ก่อนก็คือ 500 แพงเด้ อยู่ตลาด
โอ้ แต่ก่อนมันลดแล้ว
โอ้
เอาไปขายก็กำไรหน่อย ซุปีน่ะ
โซนเขาขายหมด
ซุปีกำไรดีอยู่ ไข่มดแดงถูก ซุมีปีนี้ไข่มดแดงแพง
แต่ก่อนอยู่ตลาดไทโลละ 500 ขีดละ 30 บาท ได้บ่ถ้วย
โลละ 500 ขีดหนึ่งมันต้อง 50 บาท
เออ นั่นแหละ
ครับ
ซื้อ
มันต้อง ถ้าเฮ็ดเป็นขีดเนี่ยมัน คันเฮ็ดเป็นขีดมันต้องขายขีด 7 บาท คันเขาขาย 500 เด้ เขาสิมาขายขีด 5 บาท น้ำหนักมันสิหาย ผมว่าเขาต้องขายขีด 5 บาท โอ้ ขีด 7 บาทถึง 10 บาท มันขายเป็นขีด
เฮาซื้อ เพราะว่าซื้อเป็นขีดเอา เขาเจ้าว่าเอาเท่าไหร่ 3 ขีด 4 ขีดเนี่ย เอาขึ้น แกงใส่ผักหวานแซ่บเลย
ผมแกงผักหวาน ผมสิมักใส่ปลาทูนึ่ง ปลาทูเค็ม แต่สูตรของมันคือ
บรรยากาศยาม
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนั่นแหละ
แม่น
ครับ แต่ว่าให้แต่ผมนี่
ตอนนี้ก็
ใส่ใส่ปลาแห้งนำจักหน่อย
มัก
5 โมงยังแล้วเนาะทุกคน
แซ่บอยู่
17 นาฬิกา
อร่อยเลย
อาหารคนไทยก็เฮ็ดเป็นอยู่ อยู่หลายปีแล้ว
ลาวไทยก็กินคือเก่า ลาวคนไทยก็กินแบบเดียวกัน สิกินบ่เป็นตั้งแต่อาหาร
บ่ อยู่ลาวบ่ได้แกงเด้เขียวหวานนี่ บ่ได้แกงจักเทื่อเด้
บ่
แม่น แกงเขียวหวานกับไข่พะโล้นี่บ่มีเด้ บ่ได้เฮ็ดกินเองไง
บ่
แบบว่าเฮานี่นะ เฮามัน
คนใดเขาก็ต้องเลือกเอาก่อนนี่ เขาก็ต้องเลือกเบอร์ที่อันนี้ก่อนนะ เบอร์ที่พอดีกับเขาก่อน
เอื้อยได้บ่ไปให้สามีบ่
ครับ เอาตัวนั้นแหละ มันสิ
กางเกง
เอา
มีตัวพอดีบ่
เลือกเอาเลยครับ
เลือกเบิ่ง
ກ້າລົມບໍ່ ໃສ່ຊິໄດ້ຕະດອງ ໃສ່ຊິລົງເບິ່ງໄດ້
ຊິຄອງ
ເຈົ້າຫຸ້ມດູ
มีอัน
ລາວມັກໂຕນີ້
ແທ້
ຄັນລາວມັກແລ້ວກໍສັ່ງ.
ລົມຢູ່ເນາະ.
ລົມແລ້ວ.
ລົມຢູ່ແລ້ວ.
ເພາະລາວກໍນ້ອຍຈ່ອຍ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ຄັບ.
ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຄັບ.
ເອວ 30 ເບີ 30.
ຕົວນັ້ນມັນເບີ
ຄືຊິບໍ່ອັນນັ້ນດອກ ຊິບໍ່ລົງ ອ້ວນ ຢ້ານທີ່ຢາກອ້ວນ.
พี่มีเบอร์ 30 ไหม?
ຄືກັນ ໂຕນີ້ຄືກັນ ຄືກັນ.
แฟนพี่เขา
32.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນກໍເລືອກ
31 ເອົາຄັບ.
ນີ້ຕົວເລັກເອົາ.
ເລືອກຕົວໃດເອົາເລີຍ ລາວມັກຕົວໃດເອົາ ເອົາມາໃຫ້ລາວແຫຼະ.
มีเอว 30 ไหมคะ?
ກຸ້ງໄກ່ຕິ.
ນີ້ມັນກຸ້ງໄກ່.
30 พอดีอะ เป๊ะเลย
ວິວ
ເພິ່ນລວມເພິ່ນກໍນຸ່ງບໍ່ໄດ້.
ມັນຢາກສີເສົ້າແລ້ວວະ. ລາວບໍ່ຊອບສີ.
ມັນບໍ່ພໍດີແລ້ວໃຫຍ່ປານນີ້ ເພາະວ່າ
ມັນຫຼາຍໂຕ.
ເຂົາຫຼາຍໂຕ ເຂົາກໍເລືອກຄົນໃດກ່ອນ ເຂົາກໍເລືອກເອົາໂຕພໍດີ. ເຂົາຈັ່ງວ່າໃຫຍ່ເອົາ ໄມ້ເບີເທົ່າໃດ ແອວເທົ່າໃດແມ່ນບໍ່ ເຮົາກໍຫາໃຫ້ ບັດນີ້ມັນກໍເຫຼືອແຕ່ໂຕໃຫຍ່.
ຊິໄປນອນໃສ ເຊົ້າໃສມື້ນີ້?
ນອນ
ໃນເມືອງພຸ້ນ.
ໃນເມືອງແຫຼະຄັບ.
ໃນເມືອງບໍ່?
ຄັບ ເຊົ້ານອນສອງຄືນ ມື້ເຊົ້າກໍຊິໄປແຕ່ເຊົ້າ.
ເຊົ່າໂຮງແຮມຢູ່ເທົ່າໃດ ເຊົ່າບ່ອນນອນນະ?
ຄືນລະ 420.
ຜ່ອນຢູ່ເນາະ.
ໝ່ອງແນ່ກະ
ບໍ່ພໍແລ້ວ 420 ມັນກໍ
ມັນບໍ່ໄດ້ຄຸ້ມ.
ຄື ຖືກຫຼືແພງ?
200,000 ເດ້.
ແຕ່ຕາມຫຼັກກັນວ່າ 420 ກໍສ່ຳເມືອງໄທ ເຜີໆກໍໝ່ອງແນ່ກໍແພງກວ່າເມືອງໄທ ໝ່ອງແນ່ກໍ 305 308 ໝ່ອງແນ່ກໍ 490 ກໍມີ.
ສາມເນາະ.
ມັນແລ້ວແຕ່ ແຕ່ວ່າ 600-700 ນີ້ບໍ່ມີ. ລາຄາໄລ່ເລ່ຍກັນ ມັນຢູ່ທີ່ສະຖານທີ່ກັບຄວາມເໝາະສົມ. ຄັບ.
ຫຼານສາວມາບໍ່ພໍຫ້າມື້ກັບ.
ກັບໄປໃສ?
ຢູ່ພຸ້ນເດ້ ເຫັນເດ້.
ໂອ້
ເຫັນອີດາວ ມາລູກຊາຍຫຼ້າຄືຊິໄປລົງປີ ຜົມຢູ່ສວນທຸລຽນ ມັນປະດຸດປູກມັນຢູ່ນາຂອງເຂົາ.
ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ຄົນຢູ່ນີ້ກໍຫາຍ
ຫາຍພະຍາດໂລ
ໂລກໄພ
ຢູ່ດີມີແຮງ
ທຳມາຄ້າຂຶ້ນ.
ສຽງບັ້ງໄຟບໍ່ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ບັ້ງໄຟ.
ໝູ່ທານກໍຍັງດີແລ້ວນະ.
ໄປເລີຍຊິ ຈັກແລະສຽງ.
ເຈົ້າສຽງນີ້ແມ່ນຂອງເຮົາແລ້ວເນາະ.
ສຽງນີ້ເນາະ.
ເຂົ້ານຳເຫຼົ້າກໍຂາຍ ຂາຍເລື້ອຍຫຼາຍກໍເບິດແລ້ວອະ.
ຂາຍເບິດກໍເບິດເປັນໄດ້ ຂາຍເລື້ອຍ.
ຍັງຂາຍຢູ່ບໍ່ເຂົ້ານຳເຫຼົ້າກະ?
ບໍ່ຂາຍດອກ ພາເພິ່ນໄປນີ້ບໍ່ໄປ.
ບໍ່ເປັນ.
ອັນ
ມັນເບົາໄດ້ເດ້.
ເບົາໄດ້.
ມັນເບົາແລ້ວບໍ່ໄດ້ຂາຍເດ້.
<laughs>
ມັນເບິດນ້ຳໜັກແຫຼະ.
ບໍ່ແມ່ນມັນມີນ້ຳຖົງຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ทำไหม?
กลับไปพักผ่อนไหมหรือยังไง ตาจะปิดแล้ว
ตาจะปิดแล้ว ตาจะปิดด้านนะ
<laughs> นอนน้อยเนาะ
เอ็นยก
วันหน้าก็มาเที่ยวใหม่ มาเล่นกับเพิ่นใหม่ก็ได้
จื้อโลละว่า
ในต้นแล้ว
ตัวมีอยู่
อืม
จื้ออยู่ละว่าทางเขา
ยังวะ
เอ้าแก้ผ้ามาไว้นั่น
เอาคือยิ้มมา
ที่เลือกอึด
ให้คนอวบ
ได้ให้ฉัน
ครับ
โดย
ครับแล้วครับครับแล้วอยู่ดีแม่
ใหม่เชื่อหน้าเนาะ
ครับ
ไปกับเจ็บเด้อ
สบายดี
แม่ไปไหนก็
เนื้อปลากันเด้อเอ้ย
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยยิ้มน้ำเลยมาล่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บยิ้มหวานๆยิ้มแน่
ยิ้มบ่ออก
เออขนาดกินยาได้ค่ะยัง
สบายบ่
กลับบัดนี้เนาะ <laughs> เหลือกี่ตัวพี่
เหลือสี่
สี่ตัว สี่ตัวมีคนอวบบ่แถวนี้ คนอวบแล้วจังใส่ได้
บ่เบอร์ 40
เขาสิยิบอยู่บ่
แต่ว่าคนธรรมดาก็ใส่ได้ มีอยู่3 31มีสองตัว31 32มีสองตัวเบอร์40มันต้องพูนใส่ฝรั่ง
อันนี้ก็ได้เนาะ
แต่ผมยังใส่บ่ได้เลย ผมใส่ยัง3 37
37
สมมุติไผได้ก็ยิบแอวมันเข้าก็ได้อยู่
แมน
ยันเขาบ่ยิบยันเขาเอาไปไว้
เท่านั้นก็เรื่องของเขาแล้ว เขาบ่ยิบก็เรื่องของเขาแล้วตอนนั้น
มันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ไง
ห้ามเขาบ่ได้เขาสิ รุดลงย่างรุดลงเอาขึ้นมันก็เรื่องของ
อย่าว่าให้น้องบัวนะ เห็นไหมมะม่วงอ่ะ บ้านหนูดก
ตอนนี้เขาเรียกบางม่วงว่าหล่อนสมปันหยังได้นี่
มะม่วงหัวหล่อน
ม่วงหัวหล่อนแล้ว
คันหูว่ามีหลายแบบนี้บ่มาให้ดอก
มันคนละพันธุ์ไง สายพันธุ์ มะม่วงหัวร้อนบ่อันประเทศไทยฮะ
คนไทยก็ดูบางม่วง
เออมะม่วงหัว
แต่ มันหล่นสุกหล่นหวานอยู่ แต่ว่ากันกินจังซี่ละโอย เป็นมันเป็นพันธุ์บักม่วงป่านะ
ทำแล้ว
เดี๋ยวเขาแพ้